ค่ะบานที่นี่อันสิพาเก็บเห็ดหมู่เจ้า เบิ่งค่ะ ดอก เห็ดฝนถืกน้ำเอ้ยอัน เห็ดอันนะ เห็ดถืกฝนค่ะเบิ่ง โอ้ยหมู่เจ้าค่ะ นี่ค่ะ ดอกนะคะ สวยงามตระการตาค่ะ <laughs> เบิ่งค่ะ ดอก
สิว่าเขาเอาพอเขามาปาด
เบิ่งค่ะ ดอกเห็ดค่ะหมู่เจ้าค่ะ อ่อนซ้อนเบิ่งค่ะ ตอนนี้นี่ มาเก็บเห็ดนี่ แม่กับมันเก็บเห็ดหมู่เจ้า เก็บไปจั่งซี้ล่ะค่ะ แนวมัก กันเห็นงานจมตะโดนแล้วดินี่ค่ะ
เฮ็ดพร้อม
<laughs> เนี่ยสาวดอนมาบ่เฮ็ดพร้อมค่ะ เก็บเห็ดนี่เก็บหมดมื้อก็ได้ นี่ค่ะ เจ้าอ่อนซ้อนค่ะ นี่ค่ะ แอนอยากให้หมู่เจ้ามุดจองมาเก็บนำสาวอุดร เบิ่ง เบิ่งหมู่เจ้าค่ะ ตั้งเว้าดอก ตะดอดอก หอนย่ามเก็บเห็ดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย มาค่ะมา มาเก็บเห็ดนำแม่ข่อยค่ะ เบิ่งค่ะ แต่ละดอกนะคะ
แม่ข่อยมัน
แม่ข่อยมันค่ะแม่เจ้า บ่ เออ เอาไล่รถแม่
<laughs>
เดี๋ยว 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 อย่าพาแป๊บนึงนะอีแม่เอ้ย
ไปไกลเถอะเนาะ
นี่ค่ะ
เอา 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 ไล่ผู้ไล่ผู้เก็บ
เดี๋ยวไล่ ไล่สดก่อน
นั่นค่ะ นางงามมื้อนี่ นางงามนะ นั่นค่ะ
เก็บสิเก็บ ผู้ไล่ไล่ไป
นั่นค่ะมื้อเจ้าค่ะ
เอาเห็ด เห็ด
เห็ด เห็ด เห็ด เห็ด
เห็ดดอกสวยๆ แม่ ทองคำในดินนะคะ คนน่ะ เวลาของมัก
ของมัก
นั่นค่ะเห็ด นี่ตะดอกใหญ่ๆ มื้อเจ้า ป้องไป พี่น้องป้องไป นี่ค่ะ ตอนนี้นี่ แม่ข่อยกำลังเมามันมื้อเจ้า ปวดพ่อบักเมาบักแตงแล้ว นั่นค่ะ รุ่นนี้เลยเด้อค่ะเด้อ ดอกเห็ดนะคะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ มื้อเจ้า ฝนกะตกคักตกแน่มามื้อใดก็ฝนตกช่วงนี้ บ่มีจักเทื่อว่าฝนสิบ่ตก นี่ค่ะ ดอกน้อยดอกใหญ่ค่ะกันไปเด้อมื้อเจ้า อันนี้จ้ะ ท่านี่นี่เป็นท่าประจำตำแหน่งเพิ่นเด้อค่ะนี่ นี่ค่ะ ท่าประจำตำแหน่ง เห็ดแบบนี้นี่มันสิเก็บยากก่อน ก็เห็ดเป็นแปนแน่นะคะ นี่ค่ะ แอนน่ะบ่ค่อยมักเก็บดอกเห็ดแบบนี้
มาสิแม่หาถือเอาดอก
อุ๊ย นั่นค่ะ
ของไผแม่กูจำบ่ได้
บ่ถือดอกก็เก็บไปไว้นี่กองไว้นี่ ถ้าไผสิเอาก็เอาโลด ขอให้ได้กิน
เจ้าของไปเหยียบมันขี้แม่น ไปเหยียบมันไปว่าขี้แม่น
อุ้ย เห็ดแมงไหนคือหลายกระดอกกระเดียแท้เบิ่งค่ะ เอาดอนจอมออก อ่ะ เบิ่งค่ะ โอ้ย เก็บ เก็บบานไผอยากเก็บ เก็บ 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 ผู้ขาสิหนี เฮ้ย พอเราไป มาค่ะบานที่นี่ อันสิพาเก็บเห็ดหมู่เจ้า เบิ่งค่ะ ดอก เห็ดฝนถืกน้ำ เอ้ย อัน เห็ดอันนะ เห็ดถืกฝนค่ะ เบิ่ง โอ้ย หมู่เจ้าค่ะ นี่ค่ะ ดอกนะคะ สวยงามตระการตาค่ะ <laughs> เบิ่งค่ะ ดอก
สิว่า เขาเอาพอเขามาปาด
เบิ่งค่ะ ดอกเห็ดค่ะหมู่เจ้าค่ะ อ่อนซ้อนเบิ่งค่ะ ตอนนี้นี่ มาเก็บเห็ดนี่ แม่กับมันเก็บเห็ดหมู่เจ้า พ่อก็อยู่เฮียนผู้เดียว <laughs> พ่อก็อยู่กับลูกเขยค่ะ นี่นะคะ ดูนะคะ มันนะคะ หันเป็นจังซี่ เก็บมืดมือก็ได้ เจ้า โอ้โห เบิ่งค่ะ
จนมันเฒ่าเนาะ
ค่ะ ดอกเฒ่าเฮาก็ไม่เอา มันก็มีดอกเฒ่าเกินอัตราสิ เฮาก็บ่ได้เอาเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย ดูนะคะ เก็บไปจังซี่ นี่ค่ะ นี่นะคะ มาอุ้มต่อไปค่ะ โอ๊ย เก็บไปจังซี่ล่ะค่ะ แนวมัก กันเห็นงานจมตะโดนแล้วดินี่ค่ะ
เฮ็ดพร้อม
<laughs> เนี่ยสาวดอนมาบ่เฮ็ดพร้อมค่ะ เก็บเห็ดนี่เก็บหมดมือก็ได้ นี่ค่ะ เจ้าอ่อนซ้อนค่ะ นี่ค่ะ แอนอยากให้หมู่เจ้ามุดจองมาเก็บนำสาวอุดร เบิ่ง เบิ่งหมู่เจ้าค่ะ ตั้งเว้าดอก ตะดอดอก ฮอดยามเก็บเห็ดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย นี่ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ที่เก่าเวลาเดิมมาสั่นครูขาว่าค่ะ มากับครูขานำเด้อค่ะนี่ โอ้ย บางอุ้มนี่ค่ะ สาวดอนอยากให้แม่สาวดอนมาเห็นจังซี่แม่หมู่เจ้าเพิ่นกะมักเก็บเห็ด พันพาแม่ไปไสดอกค่ะช่วงนี้ เพราะว่าเห็ดออก แม่อยากเก็บเห็ดค่ะ ก็เลยพาแม่เข้าป่าจักหน่อยหนึ่งค่ะ ช่วงเอาตังเราก็เอาตัง ช่วงเที่ยวเราก็เที่ยวนะคะ นี่นะคะ ฮอดฤดูกาลเก็บเกี่ยวทองคำของเราค่ะหมู่เจ้า คือผลงานของเราวันนี้นะคะ นี่ค่ะ ดอกน้อย ดอกเล็ก ดอกใหญ่นะคะ อันนี้ก็แม่นเด้อค่ะเด้อ ประมาณนี้เลยค่ะ ไม่รู้จะได้พอออเดอร์หรือกลับเปล่าเด้อค่ะหมู่เจ้าค่ะ มื้อนี้เฮามีลูกค้ามาสั่งเห็ดเฮา 100 กิโลค่ะ แต่บ่รู้ว่ามื้อนี้สิได้พอบ่นะคะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังค่ะ เพราะว่าเฮามีเวลาอีกอยู่ 2-3 มื้อค่ะหมู่เจ้าค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ดอกสวยๆ งามๆ ทั้งนั้นเลยเนาะค่ะเนาะ ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ